สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดค่ะ พบกับปอดรวีรินทิรานาทองบอดจรัสและทีมงานนะคะ เปิดพื้นที่ข่าวให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไป เป็นกำลังใจให้กับปอและน้องทีมงานหลังกล้องด้วยนะคะ วันนี้พาดหัวข่าวไว้ว่า ดิไอคอน ส่งผลกระทบต่อคนหลากหลายวงการ ซึ่งเราติดตามข้อมูลข่าวสารนี้มานานหลายวัน และก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ทุกๆวงการที่ได้นำเสนอผ่านสื่อต่างๆ รวมทั้งเวทีข่าวของเราด้วย เราจะเห็นว่าทั้งในส่วนของนักลงทุน คนที่ต้องการที่จะทำธุรกิจ เรื่องของการลงทุน การขายตรง รวมถึงเรื่องของคำว่าเทวดา รวมถึงเรื่องของวงการของพระสงฆ์ที่บอกว่า ดิไอคอน เอฟเฟค ลามหลายวงการพาดหัวข่าวไว้นั้น คือข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ในสังคมในขณะนี้ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาบอกกล่าวนะคะ ให้กับผู้ที่จะทำสื่อประชาสัมพันธ์โฆษณา โฆษณาอย่างไรให้เราปลอดภัย ไม่โฆษณาเกินจริง ไม่ผิดกฎหมายด้วย วันนี้สคบมีความรู้นี้มาฝากกันนะคะ รวมถึงตอนนี้ค่ะ มีเรื่องของโครงการแอวเหนือคนละครึ่งจากทางภาครัฐส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่ประสบภัยน้ำท่วมหลายจังหวัดค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีกระทรวงสาธารณสุขมอบเงินช่วยเหลือเหตุไฟไหม้รถบัสของนักเรียนที่ทัศนศึกษาเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะ รวมถึงราคาน้ำมันราคาทองคำในวันนี้ก็มาอัปเดต และคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดี รวมทั้งคอลัมน์ข่าวดูและยิ้มก็มากันครบ ทั้งหมดติดตามใน วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลาดทอง และตราแม่ครัวฉลาดทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะ องค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าว ทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายๆแบบนี้ค่ะ และขอขอบพระคุณ เวสบาร์เดลิเวอรี่ คิดขายขยะคิดถึงเวสบาร์เดลิเวอรี่ รถรับซื้อขยะถึงบ้าน แปลงขยะให้เป็นเงินเข้ากระเป๋าต้องเวสบาร์เดลิเวอรี่โดยดรอิทธิกรศรีจันบานนะคะ เราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำ นั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษารายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจากกองทุนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุรถบัสทัศนศึกษาไฟไหม้ของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี จำนวน สี่สิบหก คนค่ะ ประกอบไปด้วยนักเรียน สามสิบเก้า คน และครู เจ็ด คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสน บาทสำหรับมาตรการการจัดทัศนศึกษาของสถานศึกษานั้น จากนี้ไปหากมีการจัดกิจกรรมดังกล่าว ขอให้โรงเรียนประสานสำนักงานขนส่งในพื้นที่ ให้จัดส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสภาพรถก่อนที่จะใช้งาน รวมถึงซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ และสาธิตเรื่องความปลอดภัยในรถว่าประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงจุดไหน และมีวิธีใช้งานเมื่อเกิดเหตุอย่างไรด้วยนะคะ นั่นก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในการช่วยเหลือจากกระทรวงศึกษาธิการจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนคำว่า ดิไอคอน ส่งผลกระทบต่อหลายวงการเป็นอย่างไร เรามาดูตัวอย่างนะคะ ดิไอคอน พ่นพิษใส่วงการโฆษณาไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ในจะเรื่องของผู้ประกอบอาชีพที่เป็น คนที่ต้องการจะทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือผู้พิการด้วย ก็ถือได้ว่าลามหลายวงการรวมถึงวงการข้าราชการที่มีคำว่าเทวดาอีกนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างวงการโฆษณาเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบเต็มๆเลยเป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ คุณภวัฒน์เรืองเดชวรชัย ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Media Intelligence Group จำกัด ก็บอกว่าการยกเลิกใช้สื่อโฆษณาที่เกิดขึ้น เป็นการยกเลิกเฉพาะแบรนด์นั้นๆ ซึ่งมีมูลค่าเป็นหลัก สิบ ล้านบาท จึงมองว่าไม่มีผลกระทบต่อภาพรวม และยังไม่เห็นสัญญาณการชะลอตัวจากกลุ่มธุรกิจขายตรง ที่ดำเนินธุรกิจขายตรงจริงๆ ทางตรงกันข้าม ธุรกิจขายตรงเองก็กลับต้องมาแสดงตัวตนให้ชัดเจนว่าการประกอบธุรกิจขายตรงจริงๆเป็นคนละประเภทกัน จึงเห็นได้ว่าสมาคมขายตรงไทยได้ออกมา action ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีข่าวเกิดขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามในเรื่องของความเชื่อมั่น ก็มองว่าธุรกิจขายตรง อาจได้รับผลกระทบในแง่การถูกเหมารวมได้ จึงเป็นความท้าทายของผู้ที่ประกอบธุรกิจนี้ ที่จะต้องทำความเข้าใจกับประชาชน หรือผู้ที่กำลังสนใจในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจ ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องตามหลักการเป็นอย่างไร ซึ่งก็คือการเน้นไปที่การขายของที่เป็นตัวสินค้าเป็นหลัก โดยให้สินค้าเป็นที่อยากได้ และที่สำคัญการประชาสัมพันธ์โฆษณาต่างๆก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นจากการแสดงความคิดเห็นของผู้ที่อยู่ในวงการบอกว่ามีผลกระทบอยู่นะคะในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นสำหรับธุรกิจขายตรงแต่สำหรับในส่วนของ ภาคสื่อสารมวลชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่ผู้บริโภคอาจจะต้อง อาจจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้เวลาในการพินิจพิเคราะห์ให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากว่าจะมีการทำโฆษณาเกินจริงและบางครั้งก็อาจจะถูกหลอกลวงได้ก็จะได้รับความเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นก็ขอฝากส่งกำลังใจและก็ความปรารถนาดีกับผู้ที่เป็นผู้บริโภคทุกท่านค่ะว่าบางครั้งเรารับข้อมูลข่าวสารไปก็จะต้องมีการพิจารณาแยกแยะด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่สื่อสารกันในโลกสื่อทีวีดิจิทัลหรือโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียเนี่ยมีหลากหลายมากจริงๆนะคะแล้วมาตรฐานในการที่จะคัดกรองเนี่ยก็ยังคงทำได้ไม่ดีพอดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่ามาตรการต่างๆที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแลดังนั้นผู้บริโภคก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแต่ขณะเดียวกันหน่วยงานที่ดูแลผู้บริโภคอย่างเช่นสคบก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแสดงว่า The Icon Effect คือทำให้ทุกวงการเนี่ยจะต้องตื่นตัวแล้วก็กลับมาตั้งหลักเพื่อที่จะ ดูแลและปกป้องประชาชน เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ ตัวอย่างสคบที่ออกมาบอกว่าถ้าจะทำโฆษณาทำอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่เสี่ยงภัยอันตรายนะคะไปติดตามในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ การโฆษณาที่ถูกต้องจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นคำแนะนำของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนะคะ ออกมาเตือนผู้ที่จะทำการโฆษณาว่าจะต้องโฆษณาโดยใช้ข้อความที่ถูกต้องชัดเจนพิสูจน์ได้ใช้ภาษาไทยที่เข้าใจง่ายแต่ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศจะต้องมีคำแปลกำกับนะคะ ส่วนถ้อยคำที่ไม่ควรใช้เลยค่ะท่านผู้ชมคะมีอยู่สามคำ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมนะคะขอจิบน้ำนิดนึงค่ะ ขึ้น <coughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่า อยู่ดีๆก็ไอนะคะ อืม อีกนิดนึง ขออภัยท่านผู้ชมอย่างมากเลยค่ะ อยู่ดีๆก็ไอขึ้นมาเคืองคอนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เขาก็บอกว่า สามคำที่ไม่ต้องไม่ควรใช้นะคะ ก็คือคำว่าที่สุดในโลก เพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะ เห็นผลทันทีก็ห้ามใช้ เพราะคำว่าเห็นผลทันทีเนี่ยเหมือนกับเป็นการโฆษณาเกินจริงนะคะ แล้วก็ลดสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ห้ามใช้ เพราะว่าอาจทำให้เข้าใจผิดได้ นี่คือ สามคำที่สคบไม่ให้ใช้นะคะ เพราะจะเป็นเรื่องผิดเลย <coughs> เอาละค่ะ อาจจะเห็นภาพชัดตรงกันย้ำอีกครั้ง ที่สุดในโลก เห็นผลทันที ลดสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สคบมาด้วยความที่ปรารถนาดีแล้วก็รับทราบ ไปต่อกันเลยค่ะที่เรื่องแอวเหนือคนละครึ่ง ท่านผู้ชมคะแอวเหนือคนละครึ่งนี้นะคะ เปิดเผยโดยคุณสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา บอกไว้ว่าอย่างนี้ค่ะ <coughs> แอวเหนือคนละครึ่งนี้นะคะ เป็นการสนับสนุนเงิน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อทริป จำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์ โดยใช้งบประมาณของททท.รวม สี่ ล้านบาท ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีบอกว่ามีขนาดเล็กเกินไป ดังนั้นจึงมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยว หารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อหาแหล่งเงินมาทำโครงการเพิ่มเติม เบื้องต้นก็หารือกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปแล้ว คาดว่าจะใช้งบกลางรายการค่าใช้จ่าย เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจปี หกแปด ซึ่งมีวงเงินคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดเจ็ด แสนล้านบาทค่ะนำส่วนหนึ่งมาใช้ในโครงการนี้ต่อไปสำหรับการเอาเนื้อคนละครึ่งนะคะ ขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ชมคะราคาน้ำมันและก็ราคาทองคำวันนี้เป็นอย่างไรไปดูกันเลย น้ำมันเบนซินลิตรละ สี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าลิตรละ สี่สิบสี่บาทสี่สตางค์ โอ อาร์ น้ำมันดีเซล สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์ โอ อาร์ และไฮดีเซล เอส สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์บางจากค่ะ ส่วนราคาทองคำวันนี้นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทแปดสตางค์ ขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนหอมความดีในวันนี้เป็นหอมความดีของใครไปดูกันเลย ตามภาพหนุ่มอุดรน้ำใจงามเก็บเงินแสนส่งคืนเจ้าของตอบแทนความดีเจ้าของมอบให้ ห้าพัน บาทเลยนะคะ พลเมืองดีคือคุณธนเดช แก้วบุญตา คุณธนเดชแก้วบุญตาอายุ สามสิบสาม ปี เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คุณคือหอมความดีของเราในวันนี้ค่ะ น่ารักมากๆนะคะ ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว อ้าว วันนี้ทีมงานบอกบอลลูนข่าวไม่มา โอ้โห มีเคืองนะคะเนี่ย ทุกครั้งเราต้องมีบอลลูนข่าวนะคะ แปะไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยววันวันต่อไปต้องมีบอลลูนข่าวสองคลิปนะคะทั้งหมดนี้ขอบคุณแฟนข่าวที่ติดตามต้องขออภัยที่วันนี้ <coughs> เสียงของปอมีปัญหานิดหน่อยนะคะเพิ่งหายจากไข้หวัดนะคะท่านผู้ชมต้องขออภัยมากๆอยากจะมาเจอท่านผู้ชมนะคะไม่คิดว่าจะไอกระทันหันกลางอากาศต้องขออภัยจริงๆเลยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะพยายามดูแลรักษาตัวเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นไข้หวัดแบบปอด้วยค่ะเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆตอนไปทำงานนะคะตอนนี้ก็ปิดหน้ากากอนามัยนะคะสวมหน้ากากอนามัยส่วนอยู่กับทีมงานทีมงานเป็นคนใส่ตอนนี้ก็เปิดอ่านข่าวนะคะมีใส่อยู่หนึ่งคนทุกคนต้องดูแลสุขภาพต้องขออภัยวันนี้เสียงมีปัญหามากๆต้องขออภัยจริงๆค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับ วี ดี Inspire เวทีข่าวของคุณทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองที่ทำให้เราได้พบกันค่ะขอบคุณตราแม่ครัวซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณ Vespa Delivery คิดขายขยะคิดถึง Vespa Delivery นะคะแล้วพบกันใหม่ใน วิริน Inspire เวทีข่าวของคุณสวัสดีค่ะ